ในโอกาสต่อไป อันนี้ได้แจ้งประกาศประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมสาธุชนของพวกเราคณะศิษยานุศิษย์ ได้รับทราบและก็ร่วม อยากจะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมอุทิศถวาย หลวงพ่อพระครูอรรถสารเมธีนะคืนละ 2,000 บาท โยมที่จะมาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม คืนละ 2,000 บาทนะอยู่ที่ศาลามงคลวิหารแห่งนี้ โยมจะเป็นเจ้าภาพ วันไหนวันที่เท่าไหร่ ตาม และในส่วนของโยมที่จะเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ กัณฑ์เทศน์ทั้ง 15 วัน เนี่ย 5,000 บาท กัณฑ์เทศน์ก็ 2,000 บาท โยมไม่รวมมาซองเดียวแล้วก็มามอบให้กรรมการในวัด มามอบให้ท่านอาจารย์เลขา มามอบให้ท่านอาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสในวัดพุทธารามแห่งนี้ให้คณะกรรมการ เพื่อที่ท่านจะได้กราบนิมนต์ พระสังฆาธิการระดับอำเภอ ก็คือเจ้าคณะอำเภอเรา แต่ทุกคืน ไม่ได้นิมนต์ในเขตอำเภอเมืองนะครับนะนิมนต์ระดับอำเภอทั้ง 26 อำเภอ จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาสวด และก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณนั้น ท่านได้มีเถรบัญชาได้มีเมตตาธรรมอย่างยิ่ง ต่อหลวงพ่อพระครูอรรถสารเมธี ได้มีเมตตาได้มีเถรบัญชาในการมอบหมายให้คณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นทั้ง 26 อำเภอ เดินทางมาเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญบุญสวดพระอภิธรรมเนี่ยตลอดทั้ง 15 คืน นะครับโดยหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตามอำเภอต่างๆดังนั้นเนี่ยก็ ในส่วนที่พวกเรา
หันไปกราบหลวงพ่ออำเภอบัดนี้ ให้พระเพิ่นกราบก่อนเด้อหล่าเด้อ นิมนต์พระคุณเจ้ากราบหลวงพ่อเจ้าคณะนะครับ ลูกเณรกราบ เห็นบ่ บ่เห็นหลวงพ่อนี่แหละ เห็นหลวงพ่อบ่
หลวงพ่อบ่เห็นเห็นแต่เณร
หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ สอง
<laughs> เอาออกทางไหนเลยเอาออกทางหัว เดี๋ยว เอาหมอนมา ใส่ เอา หมอนมีบ่ หมอนงามหมอนพระ หมอนพระมีบ่หมอนพระ
ตู้ครับ
หมอนพระ
เปิดตู้ครับ
มันติดโต๊ะมันติดโต๊ะ มันมีโต๊ะอยู่หัน มันมีโต๊ะอยู่หัน
ยก ยกยก ยกมันจะเรียนได้มาเนี่ยเอา
จัด ตูดไปดีๆก่อนตูด ลงไป
ตูดอัน
ตูดไหม
รู้จักพูดว่าตูดไม่รู้จัก
โอ้ยผู้ข้าหลงสูตร เว้าไทยไม่คล่องตูดเอาเด้อ
เอาไว้ข้างหลัง
ตูด
อันนี้มัน
ตั้งทางกันแล้วสู้ทางมาเนี่ย
วามะคันเต ปารังธรรมตุโนคันเต
ชุดขาวมาจะลอก ชุดขาวมาจะลอก
ประจำวันเกิด
ขามา
อย่างเช่น
ขา ขามา ผมมีแนวจูงก่อน
ให้มันอยู่ตั้งหนาให้มันจูงเข้าเนาะ
ยก
เอายกทั้งหนาเนี่ยเด้อเอาหนึ่งสองสามอ้าว
ต่อด้วยพระเถระ
อืม
ลาด นำหน้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยด้านหน้านี่นะครับหลวงพ่อเจ้าคุณลาดครับ หลวงพ่ออำเภอด้วยครับทางนี้ครับ ช้าๆนะครับช้าๆนะครับบัดนี้คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเวที รองเจ้าคณะภาค 9ปฏิบัติหน้าที่แทนพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาค 9หลวงพ่อพระครูอรรถสารเมธี
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นผู้มรณภาพเข้าสู่ศาลาวุฒิสาร
ยาวกสังโฆยะติทังจาตาริปุริสยุคานิอันตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเจตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทังกิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพปริยัติเวที รองเจ้าคณะภาค 9หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชประสิทธิคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น การมรณภาพ วันนี้พวกเรา คณะศิษยานุศิษย์ ในหลวงพ่อพระครูอรรถสารเมธี ได้มีความพร้อมเพรียงพร้อมใจกันเดินทางมาอารามรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น จากกุฏิคณะสองกุฏิสิทธิพร มายังศาลามงคลวุฒิสารวัดพุทธารามแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่ภาคเช้าจนถึงเวลา 15 นาฬิกา นะครับ ถึง 15 นาฬิกาเมื่อถึงเวลา 15:30 น.ก็จะเป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ นะครับ